ข้อนี้ ให้เราเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น สามจุดหนึ่ง ปฏิกิริยาระหว่างเมทิลเบนซีนกับสารละลายโบรมีนในที่สว่าง อุ๊ย คุ้นๆไหมนะ เมทิลเบนซีนคืออะไรลูก ทลอคือ โทลูอีน อ่ะ เพราะฉะนั้นเขียนเลย ครูจะขอลักไก่นิดนึงนะ ข้อนี้ขอเขียนให้มันเข้าใจง่ายๆ ปกติจะเขียนแบบนี้ไม่ได้ ว่า อันนี้ครูขอเขียนแบบนี้เพื่อที่ว่าหนูจะได้มองภาพให้ออกนะลูก แล้วเขาบอกว่า บวกกับสารละลายโบรมีน ในที่สว่าง แสดงว่าหนูต้องเขียนเครื่องหมายลูกศร แล้วเอาคำว่าแสงเนี่ยไปอยู่บนเครื่องหมายลูกศรคล้ายๆตัวเร่งปฏิกิริยา โอเคนะครับ และ บี อาร์ ปกติมันคือ บี อาร์ กับ บี อาร์ แบบนี้ใช่ไหมลูก เราจะเอา บี อาร์ หนึ่งอะตอมเนี่ยวิ่งเข้าไปแทนที่ไฮโดรเจนที่บริเวณ ซี เอช สาม ซะ แล้วก็ไฮโดรเจนที่ถูกแทนที่ก็จะมาจับกับตัว บี อาร์ ถามว่าทำไมปฏิกิริยาเกิดแบบนี้ เพราะวงเบนซีนมีความเสถียรมาก เราไม่สามารถที่จะไปเติมแต่งอะไรข้างในวงเบนซีนได้ถ้าตัวเร่งไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเกิดการแทนที่ปุ๊บ ก็จะเกิดสารแบบนี้ออกมา แล้วก็ บี อาร์ แบบนี้ได้เลย อย่าลืมบวกกรดไฮโดรโบรมิกให้ครูด้วยถัดมาข้อ สามจุดสอง ปฏิกิริยาระหว่างไซโคลเฮกซีนกับสารละลายโบรมีนในที่สว่าง อ่ะ กับสารละลายโบรมีนในที่สว่างเนาะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบไหนลูก แทนที่หรือเติม เติมเข้าไปเลย มันจะไปเติมที่บริเวณพันธะคู่ได้เลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่เป็นพันธะคู่ เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นพันธะเดี่ยวซะ แล้วก็มี บี อาร์ เข้าไปเติมอยู่ข้างในเนี่ย สองอะตอม และไม่มีกรดเกิดขึ้นได้เนาะ ข้อสี่ ออกแน่นอนดอกจันไว้ด้วย เรียงลำดับการเผาไหม้ ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ให้มาต่อไปนี้ แล้วครูอยากรู้ว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ต่างกันน่ะ มันจะมีปริมาณเขม่า อะไรมากสุด อะไรน้อยสุด การจะบ่งบอกปริมาณเขม่าได้ เราจะดูจากอัตราส่วนระหว่าง C ต่อ H ถ้า C ต่อ H เยอะๆ ก็แสดงว่าเขม่าจะเยอะ แต่ถ้า C ต่อ H น้อยๆ เขม่าก็จะน้อย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีสารเป็น ซี สี่ เอช สิบ ซี ห้า เอช สิบ ซี หก เอช หก แล้วก็ ซี หก เอช สิบ ดังนั้นอัตราส่วนระหว่าง C ต่อ H ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ต่อสิบ ห้าต่อสิบ หกต่อหก หกต่อสิบ คำว่าอัตราส่วนรู้ใช่ไหมลูก ถ้าแปลเป็นคณิตศาสตร์คืออะไร รู้ไหม อัตราส่วนอะถ้าแปลงเป็นคณิตศาสตร์มันคือเศษส่วน ถูกไหมลูก อย่างเช่นเวลาครูเขียนเป็น C ต่อ H แบบนี้มันหมายถึง C ส่วนด้วย H โอเคไหมลูก ถ้าครูเขียน สี่ต่อสิบ ก็เหมือนเป็น สี่ส่วนสิบ แบบนี้ เพราะฉะนั้นในข้อแรกถ้าตัดกันออกมามันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดหก เพราะฉะนั้นตัวที่มีปริมาณเขม่ามากที่สุดนั่นก็คือ ซี หก เอช หก อันดับหนึ่ง ซี หก เอช สิบ อันดับสอง ซี ห้า เอช สิบ อันดับสาม และ ซี สี่ เอช สิบ อันดับสี่ อุ้ย แป๊บนึงนะลูก ถัดไปข้อที่ห้า ให้เราเขียนสมการการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ อ่ะเด็กๆ ถ้าเผาไหม้สมบูรณ์แสดงว่ามันต้องให้อะไรลูก เออ คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าครูมีเป็น ซี สาม เอช แปด บวกด้วยแก๊สออกซิเจนที่ต้องใช้เป็นสารตั้งต้นในการเผา มันจะเกิดไปเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับ น้ำ หลังจากนั้นดุลสมการให้เรียบร้อย ด้านซ้ายมีคาร์บอนสาม เติมสามด้านขวาที่คาร์บอนไดออกไซด์ ด้านซ้ายมีไฮโดรเจนแปด แต่ฝั่งขวามีสอง ดังนั้นเติมสี่ สี่คูณสองจะกลายเป็นแปด โอเคนะครับ และตอนนี้จะเห็นว่าตรงนี้มีออกซิเจนเท่ากับหก ตรงนี้มีออกซิเจนเท่ากับ สี่ หกบวกสี่เป็นสิบ แต่ด้านซ้ายมีสอง ดังนั้นทำการเติมเลขห้าเข้าไป พอห้าคูณสองกลายเป็นสิบ ห้าจุดสอง ซี สี่ เอช แปด บวกด้วย แก๊สออกซิเจน เปลี่ยนไปเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ น้ำ เพราะฉะนั้นอ่ะข้อนี้ขอสอนอีกวิธีหนึ่ง ที่ใช้ในการดุลคือเอาสี่หาร หารออกมาได้เท่ากับ สอง ใช่ไหมลูก เอาสองตรงนี้มาบวกกับจำนวนอะตอมคาร์บอน สี่บวกสองกลายเป็น หก ถูกไหม เอาหกมาเติมตรงนี้ได้เลย แล้วหนูก็ไล่ดุลคาร์บอน ตรงนี้เป็นเลขสี่ ตรงนี้เป็นเลขสี่ ได้เท่ากันไหม เท่า ประมาณนี้แหละ ข้อหก จากปฏิกิริยาที่กำหนดให้ต่อไปนี้ อ่ะ มาดูก่อน เขาอยากรู้ว่า x y z คืออะไร เอาข้อกอไก่ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในข้อกอไก่คือปฏิกิริยาแบบไหนลูก แทนที่หรือเติม เติม จะเห็นว่าถ้าเราเติมด้วย บี อาร์ โมลที่หนึ่ง มันจะเปลี่ยนจากพันธะสามให้กลายไปเป็นพันธะคู่ ถูกไหมครับ และถ้าเราเติมอีกโมลหนึ่ง มันจะต้องเปลี่ยนจากพันธะคู่ให้กลายเป็นพันธะเดี่ยว อ่ะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะว่าสารที่จะเกิดขึ้นก็คือพันธะเดี่ยวแบบนี้ ถัดมาข้อที่สองก็คือข้อขอไข่ครูมีปฏิกิริยาเป็นแอลเคน แอลคีน หรือแอลไคน์ลูก แอลไคน์และแอลไคน์ของครูเป็นแบบไหน terminal หรือ interval interval ก็คือพันธะสามอยู่ระหว่างสายโซ่ไม่ใช่อยู่ริมโซ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าพันธะสามอยู่ในโซ่ที่ไม่ใช่ริม แสดงว่าเอาไปฟอกจางสีกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ย มันจะให้สารออกมาหนึ่งตัวที่เรียกว่าดคตคือไดคีโตน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี เอช สอง C double bond O C แล้วก็ double bond O ซี เอช สาม แบบนี้ได้เลย ส่วนข้อคอควายจริงๆปฏิกิริยานี้เกินไปหน่อยครูไม่ได้สอนเนาะแต่ว่าชื่อปฏิกิริยาเขาก็คือ sulfonation เวลามันเกิดมันก็หน้าตาของมันเนี่ยอ่ามันคือวงเบนซีนใช่ไหมลูก มันก็จะเป็น เอส โอ สาม แหละวิธีจำง่ายๆ แล้วก็เติมไฮโดรเจนเข้าไปตัวหนึ่งแบบนี้ได้เลย แต่ว่าไม่ออกข้อสอบนะ อันนี้ไม่ออกสอบ ข้อเจ็ด เขียนไอโซเมอร์ของธาตุไฮโดรเจนในเบนซีนที่ถูกแทนที่ด้วยคลอรีนสองอะตอม อ่ะเดี๋ยวครูวาดวงเบนซีนก่อน ถ้าตอนนี้เราจะเอา ซี แอล ไปแทนที่ข้างในสองอะตอม อ่ะแบบที่หนึ่งก็คือตำแหน่งหนึ่ง สอง ดังนั้นตำแหน่งหนึ่ง สอง เราจะเรียกว่าตำแหน่งของออโต้ถูกไหมลูก แล้วมันก็จะแทนที่ต่อจากหนึ่ง สอง เป็น เป็นหนึ่ง สาม ถูกไหมตำแหน่งหนึ่ง สาม คือเมตาและเขาก็จะแทนที่อีกหนึ่งรอบจากหนึ่ง สาม แทนอีกหนึ่งครั้งกลายเป็นหนึ่ง สี่ ดังนั้นหนึ่ง สี่ คือพาราแค่นี้นะคะเป็นอันเสร็จสิ้น